สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยฟ้าใสไรเดอร์นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ ทั้งทางเพจ Facebook รวมไปถึง YouTube นะฮะ ก็พิกัด ร้านนะ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล ถนนพุทธมณฑลสายสาม เขตบางแคกรุงเทพมหานครนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ผมจะมารีวิว Nova RS Super คันนี้นะครับ นี่เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรถของ เอฟ ซี จากร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวมีมาให้บิวอีก สาม คัน แหมได้ยินแล้วก็ชื่นใจ เดี๋ยวเอาคันนี้ไปจอดโชว์ก่อนดีกว่านะครับ คือ ตอนแรกเนี่ยรถคันนี้จะมาแบบเป็นสี ขาวแดงนะครับ รถมาสวยเลย <laughs> ผมก็บอกว่า เฮ้ยพี่รถคันนี้นี่มันสวยอยู่แล้วนะ พี่อย่าเอาไปทำอะไรเลยบอกไม่ได้ อยากจะให้มันสวย อยากจะให้มันใหม่เหมือนกับออกศูนย์เลยจัดให้เลยนะครับ แหมก็เสียดายตอนที่มันเป็นสีขาวแดง ขอบคุณ เอฟ ซี นะฮะ อย่างที่บอกไปอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีโนวาแดด มีสเตลล่า แล้วก็มีอะไรอีกนะ โอ้อยากจะเอามาให้บิวหลายคันเลยทีเดียว ก็เดี๋ยวเอาคันนี้ไปชื่นชมก่อน คันนี้เป็น Nova RS Super นะครับ บิวใหม่ทั้งคัน สเต็ปเดิมๆ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานจากทางร้านฟ้าใสไรเดอร์นะครับ สวยมาก บอกเลยว่าสวยมาก ไปฟังเสียงกันหน่อย นอกจากที่แบบว่าคือ รถคันนี้นี่มันก็มีทั้งอะไหล่เก่าอะไหล่ใหม่นะครับ อะไหล่เก่ามันก็อย่างเช่นพวกเนี่ยฮะพวกชุดเรือนไม้เนี่ยมันของของเดิมๆนะครับ ของพวกนี้เนี่ยเป็นงานบิวเป็นงาน powder coat หมด พวกสวิตช์พวกนี้ก็คือเป็นของแท้ติดรถมาทั้งหมดเลย ฟังเสียงครับ มันเสียงโนวา เปิดไฟ อย่างที่บอกไปคันนี้เป็นรถบิ้วใหม่ทั้งคัน แล้วก็เครื่องเองก็ทำใหม่นะครับ แต่ว่าเป็นสเต็ปเดิมๆนะครับ เปลี่ยนลูก เปลี่ยนลูกปืน เปลี่ยนซีลนะครับ คว้านเปลี่ยนลูกใหม่นะครับ นี่ก็คาบูนี่ก็เป็นคาบูเดิมติดรถเลยนะครับ ส่วนไอ้ที่มันเบิกได้ก็อย่างเช่นพวกไฟเลี้ยว โคมไฟหน้า โคมไฟท้าย อะไรพวกนี้ก็เบิกใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าอะไหล่โนวานี้ต้องบอกว่าหาง่ายจริงๆ หาง่ายพอๆกับอะไหล่เวฟเลยเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูใต้เบาะ ชุดกุญแจนี่เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นนี่ข้างในนะครับ นี่เป็นไงครับ ถังออโต้ลูปนี่ถังเดิมนะครับ ที่ติดรถมาใช้ได้เราก็ใช้นะครับ มันอาจจะเป็นสีเหลืองแต่ว่ามันเป็นของแท้ที่ที่ติดรถมาก็สภาพยังดีอยู่นะครับ รวมไปถึงนี่ฮะถังน้ำมันเราบิ้วใหม่หมดเลยนะครับ พวกงานพวกนี้คือจับซิงค์นะฮะน็อตทุกตัวเห็นไหมครับ ทำใหม่หมดเลย ทุกน็อตทุกตัว ทุกอย่างนี่คือใหม่จริงๆนะครับ นี่ได้ยินเสียงกันแล้วนะครับ สวยมาก โอ้ Nova S Super ครับ นะ ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่จบนะครับ พร้อมส่งมอบนะขอบคุณ เอฟ ซี ที่จังหวัดร้อยเอ็ดด้วยนะครับ มันสวยมากนะโนวานี่สมัยที่ผมเรียนอยู่มสามมสองหรือว่ามสามนี่แหละแหมก็เพื่อนๆนะเขาบางคนเขาก็จะขี่โนวานะครับ แล้วเสียงนี่มันแป๊ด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 เสียงเล็กๆนะ หวานเจี๊ยบเลย คือชอบนะ แต่ว่าตอนนั้นไม่รู้คุณพ่ออาจจะเรายังไม่ได้มีเงินมีทองอะไรนะครับ ก็ได้แต่ขี่แบบ อาร์ ซี อะไรเงี้ย แต่เพื่อนในขี่โนวาเฟี้ยวมาก หล่อมาก อ่า เห็นแล้วก็นึกถึงความหลังนะฮะ เอาเป็นว่าใครขี่โนวาคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ใครเคยใช้งานนะครับ แรงแค่ไหนนะครับ คือจริงๆ รถพวกนี้ผมว่ามันขี่หล่อนะ ไม่ต้องเอาถึงกับแรงหรอก เพราะว่าจริงๆก็ขี่ได้ร้อยยี่นี่ผมว่าก็สุดๆแล้ว เดี๋ยวจะให้ดีก็ร้อยสามร้อยสี่ก็ถือว่าสุดๆแล้วนะ เพราะว่าเครื่องยนต์มันเล็กนิดเดียวเองนะครับร้อยสิบซีซีเอง แต่ว่าปริมาตรกระบอกสูบมันก็น่าจะประมาณร้อยห้าซีซีนะครับ แต่ว่าเขาตีไปเป็นว่าร้อยสิบนะสำหรับ Honda Nova อาร์ เอส คันนี้นะครับ หล่อๆเลยเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอลูกค้ามารับนะสักน่าจะสักประมาณอาทิตย์หน้านี้ผมก็เลยขออนุญาตมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะสำหรับโนวาคันนี้นะครับ เอามาฝากกันแหมสตาร์ทให้ฟังเสียงสักรอบ เวลาเปิดสวิตช์นี่ชอบมากเลยเสียงมันดังแก๊กดีจังเลย เรารถสตาร์ทง่ายมาก รถสตาร์ทง่าย สำหรับงบประมาณในการทำนะฮะโนวานี่ก็ตามงบของลูกค้าเลย อยากจะให้บิวใหม่ทั้งคันทักมา หรืออยากจะมีงบเท่าไหร่ อยากจะทำ แค่ไหนนะครับ คือคุยได้นะครับ มันไม่ไม่ใช่ว่ามันจะแบบราคาตายตัวนะครับ มันดิ้นได้นะครับ ราคานะครับ คันนี้นี่ก็มีแบบ แบบที่เบิกแท้ๆนะ ก็ปั๊มนะฮะ หัวใจเลย เวลาทำรถนี่จะมาเอาปั๊มเทียมแล้วแบบรั่วแบบซึมแล้วหยดใส่ชุดสีเสียหายนี่ไม่เอาเลยนะครับ ปั๊มต้องเป็นปั๊มแท้เท่านั้นนะฮะที่ผมทำรถ นะครับ นี่ สวยมาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะถ้าชอบก็ ใครเคยขี่ ใครเคยใช้งานก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ Nova RS Super นะครับ สีดำเทาคันนี้ พร้อมเสิร์ฟครับ ขอบคุณครับ